ส่วนการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนัดพิเศษวันนี้ล่มไม่เป็นท่าไม่ได้ข้อยุติเรื่องการหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชาบอกให้ไปคุยกันต่อ 24 ธันวาคมค่ะ บรรยากาศการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอาเซียนนัดพิเศษเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาได้ข้อยุติที่จะให้ทหารไทยและกัมพูชาไปคุยกันต่อในคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา 24 ธันวาคมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 2 ประเทศเพื่อนสมาชิกก็เห็นด้วยเพราะจะได้รู้ว่าจะหยุดยิงกันเมื่อไหร่ใครจะต้องเป็นผู้ตรวจสอบแต่อีกเรื่องไทยก็อยากได้คำตอบที่ยังไม่เคยมีเลยใน 4 ข้อของปฏิญญาสันติภาพที่มีการลงนามโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทยและนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเรื่องทุ่นระเบิดที่ทหารไทยเหยียบถึงแม้ไทยปฏิบัติตามทุกข้อหลังลงนามก็ตามค่ะ
พอลงนามไปแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ทหารไทยนะเหยียบทุ่นระเบิดครั้งที่ 7สำหรับคนไทยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ เพราะเรื่องนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของข้อตกลง ที่ KL นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเหตุผลที่จะอธิบายคนไทยได้ว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้รับคำตอบจาก ฝ่ายกัมพูชาที่ชัดเจน อย่างกัมพูชาอยากจะ ให้มีการหยุดยิง 4 ทุ่มคืนนี้หรือมันไม่ใช่ การหยุดยิงต้องมาจากการพูดคุยกันนะครับ มีข้อตกลงกัน ว่ามันจะมีมาตรการแบบไหนยังไง มีการตรวจสอบยังไง นะครับ ซึ่งที่ประชุมก็เห็นด้วยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ